โอเคครับทุกคนกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Channel ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็พาพ่อกับแม่มาเที่ยวครับทุกคน ก็ไม่ได้ไปขี่รถเล่นนะครับ กะกะซื้อปลาเผาแล้วกะตำบักหุ่งครับผมอยู่เขื่อนลำปาวครับผมแต่ว่าเขื่อนลำปาวยังบ่ทันได้เปิดนะครับ ทุกคน มาซื้อปลาเผาครับตอนนี้ก็อยู่ทางเขาหาดดอกเกดนะทางเขาหาดแต่ว่าเขาเจ้ายังปิดอยู่ครับทุกคน โอเคเดี๋ยวรอรอชมกันว่าเขาสิไปนั่งกินอยู่ไสเนาะเพราะว่าเจ้าเพิ่นก็เปิดร้านขายอยู่ทางเขา อ่า ทางหาดดอกเกดนะครับ ทุกคนนะ ก็สิไปนั่งกินอยู่ทึ่งอ่าหนองพญานาคมั้งครับ คือปลาเผาแล้วก็ตำบักหุ่งแล้วก็อีหยังสักอย่างนี่แหละครับผมไป มากับพ่อกับแม่ครับผมมาสามคนแล้วก็มาเฮ็ดธุระอยู่สาสคัญก็เลยพาเพิ่นมาเล่นนะครับไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน นี่ครับผม ก็แดดร้อนจัดมากตอนนี้
ปลาแก้วรถติดกับมาแม่นมากกัน
อันนี้เผาเผาสดๆเลยป่ะครับเนี่ย
แม่นค่ะแต่ไม่กินใหม่ๆได้
ตัวบักไงเลยตัวจักบาทครับเนี่ย
ตัวละสองร้อยค่ะ
สองร้อย
อ่ะ
ในการที่เขามีอันมีกล่องพุ่มอยู่ในนั้นแหละครับผม
นี่เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวแถมให้เรียบร้อยเลยค่ะ
ครับ เอาครับผม ก็ยังบ่ทันได้เปิดประกาศว่าอันให้เปิดอยู่
นั่งค่ะนั่งรอรอคำสั่งสิ้นเดือนนี่แหละ
ครับผม มีทางเขาครับผม
โอ้ยแม่ค่ะที่อยากเปิดเดี๋ยว
<laughs> แม่ค้ายังอยากเปิด นี่ครับผมประกาศให้ปิดหาดดอกเกียรติอยู่
มาอยากมาอยากเล่นน้ำ
แต่ว่าคนนั้นคนมาหลายอยู่บ่แม่
หลายแต่ว่า
แต่ว่ามันมันเข้าบ่ได้เนาะ
บ่ค่ะเพิ่นก็
ผู้ใด
เพิ่นก็ถามเขาก็บอกไปย่างเล่นย่างไปถ่ายรูปได้แต่ว่าบ่สามารถดังได้นะค่ะ บ่มีหม่องเล่นน้ำ
เดือนหน้าก็น่าจะเปิดได้อยู่ดอก
เนาะฟังเบิ่งโอ้แม่ค่ะแฮ่งอยากเปิด
<laughs> ยังอยากได้เงินติ
โอ้ยบ่ว่าแต่อยากได้เงินหรอกค่ะ
<laughs> เงินเขาหลายเด้นี่คันเปิดนี่
อู้ย
คนจะ
แต่
คนจะมาเสียแน่เนาะแม่
ตั้งแต่เปิดมือมีมือเดียวที่มาขายอยู่หั่นละฟุกที่ว่าเขาว่าสะพานเทพเปิดเพราะว่าแม่นหาดดอกเกดเปิดบุ้ย
อ๋อ
ก็ปิ้งปลาน้ำกับบ่ทันมือนั่น
<laughs> คนหลายคักติ
แม่น
หลังมาแม่
ตามกันแค่ละห้าหกพันเลยมือนั่นน่ะบู้แบบมวนเลย
เตรียมเลย เตรียมอ่ะ เออ
ก็กระมวนพ่อข่อยขายของ
<laughs> สุดยอดเลยเหรอติ
ตั้งแต่ปิดหาดมามีมือนั่นแหละขายแบบดีสุดๆ
อืม ฟูกเล่นบ่แม่มื้อนั้น
แม่น
<laughs>
คือมือนี่ปลามือละหาโตก็บ่อยากหมดให้
อ๋อ
ขายยาก
ตัวใหญ่มากครับสดๆเลยปลานิล แม่มันขายทางเขาหาดดอกเกียรติเฮาอยู่นั่งกินใช่ไหม
จังว่าหาหาหมองบ่เหมาะ
เพื่อนลาบองเพื่อนนั่นเพื่อนลาแนะนำเพื่อนอยู่ทั้งคน
เออ
ว่าเห็น
จ้า
ครับครับ เพราะว่ามันมันสิเสียบรรยากาศ
แม่น เก็บขยะพร้อม
<laughs> ต้องเก็บขยะให้สะอาดครับผมกันสิไปนั่งกิน ชิวๆมันบ่ นั่นอยู่พ่อ คือใส่หมวกแก๊ปติ
เออ ใส่หมวกแก๊ปตัวมาเที่ยวน้ำลูกเนาะ
ใส่หมวกแก๊ปกับผมเพราะว่าผมนี่มักใส่หมวกแก๊ปมาก
มาเที่ยวน้ำลูกก็ใส่หมวกแก๊ปน้ำมันฮ้อน
ใส่รอ
น้ำแข็งเอาอยู่บ่ลูก
เราแต่แม่อยากได้ก็เอา
ปาดแล้วจ้า
เอาน้ำแข็งด้วยก็ได้ เอาน้ำเปล่าอีกขวดได้ไหม
อันนี้แม่น่ะน้ำเปล่า
บ่เอาอีกขวดนึง
ได้รถเท่ากับนี้ได้ละลูก
มันสิเบิดแล้ว
เอาไปรอดลูก
เอาอีกขวดนึงรถ นี่ขนมพร้อม ขนมเอาขนมไปกินน้ำกันนะนั่งกินเลยตีผ้าอีพ่ออีแม่ไปเล่นครับมื้อนี้เพราะว่า
บรรยากาศมันร้อนกินน้ำแข็ง
เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยอยู่แต่บ้านครับผมช่วงนั้น เขาเจ้าให้แบบ
บวกส้มตำสี่สิบ
จักบาทครับผมรอเบิ่งกัน ฮ้อนแดดบ่แม่ ฮ้อนบ่
พอนะ
โอ้ใครอยู่ว่ามีอูหุ่นนั่งเล่นอยู่หุ่นนอนเล่นพาลูกค้ามา
จ้า จ้า
จัดป่าเบาเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวรอชมกันครับ สดๆเลย จักบาทครับ
สี่ร้อยสิบบาทค่ะ
สี่ร้อยสิบบาทครับผมโอเคครับเดี๋ยวรอเบิ่งกัน
ถือว่าใส่น้ำแข็ง
เดินทางกันต่อครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็โอ้แว่นตาได้ใส่แว่นตากันแดดครับผม ตอนนี้เขากลับมาฮอดอ่าสะพานเทพสุดาครับผมมาพักกินข้าวก็อยู่อีแม่ก็สิเดินทางกลับบ้าน เพราะว่าไปหาดดอกเกดเมื่อกี้นี้เขาจะปิดหาดครับผมยังบ่ทันได้เปิดบริการนะครับ น่าจะเปิดอ่าสิ้นเดือนสิ้นเดือนหน้านะครับน่าจะเปิด มีคุ้ยพร้อม คุ้ยใต้สะพานเทพสุดาครับผมลมพัดเย็นดีมาก เพียก็ยังบ่เปิดครับช่วงนี้โควิดคันได้ซาปานใดอยู่แต่ว่าก็ซาๆแหละครับรอฟังผลอ่ารัฐบาลเขาเจ้าเนาะ จังได๋ ก็มีเด็กน้อยมาเล่นน้ำอยู่แต่ว่าเขาเจ้าบ่ให้เล่นแพครับ หางมหอย คุ้ยก็มีแต่ตัวอ้วนๆเด้อนี่ แต่กินตับแซ่บเลยวะ แซ่บมากเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าเราได้อาหารอิหยังแหน่เนาะนั่งกินอยู่หลังกระบะรถเลยครับ โอ้ควายก็มีแต่ตัวพี่ๆแต่ว่า มันไก่น้ำบ่
งามเนาะ
มันได้น้ำไหม
เจ้าตัวใหญ่ๆงาม
มันได้น้ำแล้วก็มีหญ้าให้มันกิน โอเคครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าได้อาหารกินเที่ยงอิหยังแหน่เนาะไป
เรื่องเรื่อง
มาครับผมไปบรรยากาศ
การพามาเที่ยว
ร่มเย็นดีมาก
เที่ยงเรียบ
ร่มเย็นดีอยู่ฮะ
ดินดี
ป้าสองเถามาเที่ยวครับวันนี้ <laughs> สองเถา
บรรยากาศก็ดีครับ โอ้เย็นดีเนาะ
บรรยากาศชิวๆกับผมใต้สะพานเทียบสุดาครับนี่ครับอาหารเนาะ
มาที่มาเรื่องมัน
อาหารเนาะก็สิมี
ปลาเผา
ปลานิล ปลานิลเผาแต่มันไหม้นิดนึง
ตำบักหุ่งแซ่บๆ
เพียเขายังบ่เปิดนะครับทุกคนแต่ว่าเขามาจอดรถพักกินเขาได้
อืมตำบักหุ่งแซ่บ มีปูดองพร้อม
ตำบักหุ่ง แซ่บบ่แม่
แซ่บแซ่บ
ตำบักหุ่งแซ่บมาก กินก่อนเลย
อร่อยอร่อย
แซ่บบ่วะ
อืมก็มึงมาตั้งไว้ปะ
แซ่บมากเล่นบ่
มากกันมากเปล่า
สุดยอด น่าอัศจรรย์
อืม
หิวข้าวอยู่ว่ะ
บรรยากาศก็ดีครับ
บรรยากาศก็ดี
ลมพัดผม
แซ่บ
ช่วย
เรามาทำธุระครับผมแล้วก็ มานั่งกินข้าวอยู่ใต้สะพานเทพสุดาครับ ถือโอกาสนี้มานั่งกินข้าวชิวๆครับผม เป็นบรรยากาศกินข้าวอยู่บ้านครับ แซ่บบ่
อืมครับครับครับ
ซื้อได้ปลาเผากับตำบักหุ่งเนี่ยก็มากันนั้นครับผมมาคือหยัง หมักไฟ
ไฟหวานเครื่องหวาน
เมืองหมักหุ่งตำบักหุ่ง อืม มีปูดองด้วยอาจารย์นี่เมียมา มีปลานิลเผา สดๆเลยได้อนี่ แซ่บบ่
อืมครับ
เลือก
เราก็อืม
แซ่บมากๆเลยแหละที่
แซ่บมากๆเลย
เดี๋ยวขอแบบขากล่องครับผมหน่อย มาผมตั้งตั้งกล้องไม่ค่อยตรงปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย มันหิวเขาแล้วตอนนี้ ภูเขาแห้งแล้วไป
อืมข้าวแห้งลมดี
ลมมันพัดมันเขาแห้งครับทุกคน เสียบๆต้องกันครับมื้อนี้ใต้สะพานเทพสุดา ตำหุ่งเสียบอยู่ที่แบบ
แซ่บ
คำเขาตุ้ยได้นี่คำเขาตุ้ยอันปลานิล แม่เพิ่นมักปลาเพราะคน เสียบคำยังไง อืม สุดยอด
เราก็เหลือจะใครของใคร
อืม
เนี่ย
ผมก็
เนี่ย นี่แหละผมมา ชิวๆนั่งกินเล่นจะเข้า ก็เผื่องมหอยตัวไปจัก
เลยน้ำตีหอนๆนี่ตี
อืม เห็นน้ำตัวเลยเหรอ
น้ำต่อเลยเย็น
มีจุ่มมือจ้ำตัว เปรี้ยวน้ำเลย
หนึ่งก็ให้ทำนี่นะ
ๆน้ำแข็งยัง
ต้องน้ำตามครับผมแค่น
น้ำแข็งยัง
ให้มามันก็คงหน่อย
เขาโยกกับ เขาโยกกับป้ากันไม่กินเขา
ตุยตุยตุย
มันก็คงหอยสิ
พูดงมหอยทั้งหมดแต่ว่าเขาไม่ไป
อืม
เขาบอกเปิด
นี่สมมติว่า เคยมีแล้วบอกว่า
เสียบมากเลยแหละ พี่เมียกูเห็นกล่องเลยว่ะ
น่ารักอยู่
พี่เมียหอยให้อยู่เบิ่งอะ
<laughs> อีเด แซ่บ
ว่างอยู่อ่ะ
พอจั่งซี้แหล้วเนาะก็น้ำจิ้มใส่จั่งซี้
น้ำจิ้มใส่บ่มัน
น้ำจิ้มก็อันใสใส
เนาะ มันจะเสียเบิดจะเช็คเม็ด
<laughs> น้ำจิ้มก็ใสเกิน <laughs>
อีปูมันเข้มบ่วะ
อืมแล้วเจ้าก็มากินข้าวสวยคือกัน
พอเบิ่งแล้วแล้วแม่นรู้บ่
เสีย
มีก็บอกหอยครับผู้เดียว
เสีย
อืม
งมบักหอยติ
มีก็บอกหอยผู้เดียวอันนี้
อืมเจ้างมบักหอย
เขาถึงไปเลยละ
อืมตำบักหุ่งก็แซ่บ
ตำบักหุ่งแซ่บอยู่
อืม
โอ้แซ่บดีบรรยากาศดี ชิลมาก
เย็นดีพร้อมติ ลมเย็นดีบรรยากาศดี
กล้วยเดียวมันจะแซ่บแต่ว่า กล้วยไหม เนาะคือมีแต่ตัวตันๆนะ
เป็นตาฮักเนาะแต่ตัวอ้วน
คือพ่อน้ำ
มันพอน้ำไหมมันแบบน้ำมันก็เลยอ้วน
อืม อืม เอาผักอีตู่ก็มีตัวนี้
อุ้ยปลาแดกเลย อืม
ไอ้ต้องหาหอยมือซื้อ มีเรียกความ การนี่ผมมีร่องไปทำไหม
มา
เนี่ย เรียกเรื่อง ใช่ไหมครับ
ก็จะขวดเอา
อืม อืมโอ้ มาเรียกเรียกสามแล้วคุณ
ขวดเอาแต่ละบาทดิ
อืม หาหอยมีขายเป็นอาชีพนะ
ตำคงคือเข้มแต่ปะ
บ่เค็มนี่แหละ
<laughs> อยากให้จับด้วย
ยังอยู่อ่ะ
คือสิเค็ม
ชักไปเข้มยังวะถึงปลาแดกวะเนี่ย
อืมบ่
โอ้ลมเย็นดีพัดเย็นดีให้กูอยู่เฮียนอยู่
อืมเป็นตานอนเว้นดีเนาะ
อืม
<laughs> เย็นๆนะสิ
ป่าสวดอยู่นี่
อืมสดจ้ะ แซ่บอยู่
มันยำวะเริ่มตาม
บ่มี
ไปกินยำไหม
อืม
มันมีกระเทยเต่าว่า แล้วมันแม่เขาถึงยังไม่เนี่ย
อืม
อืม ก็เย็นดีนะแซ่บดี
เจ้า
แซ่บวันมามากเลยล่ะติ
อืม มันจะว่างๆมาเล่นอีกนะคะเนาะ
เขาอยากเปิดกันยังไหม เขาอยากว่าท่านเปิด
ล้มหลายจนแบบแหงบ่ละเขา
เดี๋ยวนี้เบิ่งบรรยากาศครับผม แซ่บมาก
เนี่ยนะ
นี่ครับผม เจาะไปแล้ว
อืม
เจาะอันนี้แม่แม่เอาก้างมันออกมันก็ได้เลยเด้อนี่ ขึ้นมาสิกินอีก ตำบักหุ่ง มีบักหอยความเอื้อนบักหอยว่าซั่นยืมปู
อืม ยอม
ปูดอง
ปูดองครับผม เขาก็ยังแข็งๆล่ะเพียงไดวะ
โอ้ใช่ใช่ใช่
แซ่บมากเลยล่ะติ
แซ่บมากๆเลยมั้ย
อีแม่เป็นตาแซ่บกว่าหมู่นี่
อืม
อีแม่มักปลาเผา
ของมักเนาะ
เอาเขามาใส่กินกินให้กิน
กินสดกินสดๆแซ่บๆเนาะบรรยากาศ
มันเนี่ย ไปกินเขามันกินมันมันมันตัวมันไม่อิ่ม
กินกินกินดิ
บ่เบิดบ่เบิดบ่เซามื้อนี้
มากินน้ำ เนี่ย อืม
<laughs> กินให้เบิดตัวอย่ากินข้วยขี้ยอมแม่แม่
บาย เว้าเป็นตาย้านเลย
<laughs> เห็นแต่กินตับเสียบดีว่ะ
ว่ายากแล้ว
แซ่บว่ะ
บ่หนักบ่นั่นก็หนักนิ่ม
แซ่บ
อืมคำใหญ่ๆเลย มึงคุยเขาแต่เสียไปเดี๋ยวมันบอกเดี๋ยวพวกนี้ นอนดังๆเองเองอยู่นะแม่
งาม
มึงเบิ่งมันเกี่ยวอีหยังน่ะ
ว่าสามตัวก็งามแต่
นี่บ่
อืม
สามตัวนี้ติ
งามแต่พอตอนเจออยู่
หนึ่ง
ปาด
มันสะอาดอันทุกยามมันว่ามีตุ่มเป็นบ่
อืม
<laughs> เกลี้ยงไม่ลอยมันก็เลย
มันเลยงามเนาะ
เออหนังมันก็เลยตุ่มเลยอ้วนไป
เนี่ยหนังมันดี
น้ำเลยงามที่โอ้ยกินกินนั้นบกม่วงบ่น่ะ
กินเออกินเปียกม่วง เออจากใดเด้ งามแต่
มันก็ต้องกู้บ่
กล้วยทั้งพูน่ะมันสิจอย
ฮะ
บ่
หนังแห้งๆอันนี้เนี่ยหนังมันดีมันพ่อน้ำ
มันบ่มีน้ำ <laughs> จะตุ่ม
โอเค
อืม
<laughs> น้ำเขาเจ้าก็ดีบ่คัน
มึงเพียก็อย่าปิด เพียปิดเบิดได้ครับมัน บ่มีอัน <coughs> โอ้ยคนก็อยากกินเขา
ปิดบริการ
ก็เจ้าก็นั่งกินเขากัน ปิดบริการหมดเลยนะครับทุกคน เอาหัวหัว
ห่อตัว
ตักน้ำจิ้มใส่บัดนี้
แซ่บ
ยื้อพุ่นแล้วเนาะ
<laughs>
ใส่ปากบัดนี้ อู้ย เฉียบมาก เฉียบวันมามากเลย คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมก็มานั่งกินข้าวชิวๆใต้สะพานเทพสุดาครับกับพ่ออีแม่ครับผม
พักพัก
มื้อนี้ถือโอกาสมาบ่ได้แบบตั้งใจมาดอกมาธุระ
มาธุระเลยมากินข้าวสวย
พาคนมาธุระแล้วก็มาได้มากินข้าวสวย พอดีบ่มีคลิปลงบ่ได้เฮ็ดคลิปลงอั่น YouTube โดนละ บ่ได้เฮ็ดลงเพราะหยังติ บ่ค่อยได้ขี่มอเตอร์ไซค์นะ เฮ็ดคลิปแต่ขี่มอเตอร์ไซค์หลายอันเขาเจ้าก็เลยว่า เฮ็ดคลิปนำพ่อนำแม่จักเที่ยแหน่ว่าซั้น
นี่เดี๋ยวพออ่ะน้ำน้ำโคก
นี่ครับน้ำโค้ก
อืมนะลิ้นกินเอา
ที่ทำที่มันก็ใครวะ
ลิ้นกินเอา
แม่อันนั้นแซ่บบ่นะ
ใส่เอาแซ่บแล้วไปเนาะของตบท้ายตัวนี้
เหนียวของหวาน
อืม
นี่ครับบักแงว
ผลไม้ตบท้าย
แงวครับผมก็บักบักไฟ นี่แงวบักไฟซื้ออยู่อั่น ทางทางผ่านครับผม บ้านอิหยังเกาะจำชื่อบ่ได้ นั่นล่ะ ได้กินให้เบิ่งครับ สมขนาดใด นี่ครับ
บ่ได้ว่าแซ่บขนาดใดบ่
อือ อันนี้ บักแงวเพิ่น เนื้อนี่เปลี่ยนคือจั่ง เนื้ออิหยังวะ
เรื่องของเล่นจี
เออเนื้อบักลิ้นจี่คือกันเนาะ อื้อคือหวาน
หวาน เอาไฟกับหวานบักแง้วกับหวานแซ่บเจ้า
หวานปะ มันหวานเนี่ย
หวาน ผสมคือแต่เก่า
เนาะ เดี๋ยวสิลองบักไฟ เดี๋ยวสิลองบักไฟ
เอาพออิ่มแล้วสบเอาก็อิ่มไว้แต่
ไฟ
แซ่บๆก็อิ่มไว้แต่ละ
อืมมันแซ่บมันป่ามันกินบ่ผู้บ่หันกินยังเข้าไปครับ
ง่าย
อู้ว่าว่าสิกินแบบส้มๆแหน่มีแต่หมากหวานๆนี่เลย
หวานแซ่บ
เนี่ยยังเข้าไปยังเข้าไปพวกมัน
สุดยอด สุดยอดมาก
ลมเย็นช่วยช่วยยังเข้าไป
เมียงเข้าไป
อืมแซ่บ
อีแม่เมียงอย่างเดียวเลยว่ะ
อืมนี่
อืม
ผัก กระปุ้นยังเข้าไป
น่าแซ่บนะน้ำหมัก
บรรยากาศที่ชิลครับผม เอาแม่สุดท้ายละ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
อืม
ผู้ใดอยากให้เฮ็ดคลิปก็พอกับแม่หยังซี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับผมว่ามื้อนี้ก็ บ่ได้ขี่รถเล่นบ่ได้ออกทริปกับพี่ๆเพิ่นก็ถือโอกาสมากินข้าวกับ พี่พ่ออีแม่ใต้สะพานเทพสุดาพาเพิ่นว่าโอ้ยอยู่เรือนร้อนก็เลยแบบ กินข้าวใต้สะพานเทพสุดาชิลๆนะ ก็มาธุระล่ะครับที่จริงเลยเนาะ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีนะพ่อ
สวัสดีจ้า
ครับ
บ๊ายบาย